สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
Sematkan Malaysia ปักหมุดมาเลเซียครับ
ฟังพูดอ่านเขียนมาเรียนภาษามาเลเซียกันต่อนะคะ
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมและก็คุณส้มนะครับ ไปเที่ยวสถานที่แห่งหนึ่งในรัฐเประกันนะครับ
วิรัฐเประเหรอคะ คุ้นๆเคยได้ยินค่ะอาจารย์ยังไงนะคะ
ครับผม
รัฐนี้
รัฐนี้ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับ แล้วก็พวกสถาปัตยกรรมต่างๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งอ่าวอินตันนะครับ
วิอ่าวนี้เนี่ยรูปทรงเป็นแบบโค้งเว้าอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์เห็นบอกว่าสวยมาก
ถูกต้องเลยครับคุณส้ม สวยครับ
หมายถึงส้ม
<laughs> อ่าวครับ
หมายถึงอ่าวค่ะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราไปฝึกคำศัพท์กันก่อนดีกว่ากับช่วงนี้เลยค่ะอาจารย์
Mengenal perkataan.
รู้จักคำศัพท์ค่ะ คำศัพท์ไหนน่าสนใจกันบ้าง เริ่มกันเลยค่ะอาจารย์
ครับคำศัพท์แรกเลยนะครับ Teluk นะครับ
Teluk
Teluk นะครับ แปลว่าอ่าวครับคำต่อไปนะครับ
ค่ะ
tahu
Tahu
นะครับ tahu แปลว่ารู้นะครับคำต่อไปครับ bandar
Bandar
bandar อันนี้แปลว่าเมืองนะครับคำต่อไปนะครับ selatan
Selatan
Selatan อันนี้แปลว่าภาคใต้นะครับ หรือว่าทิศใต้ก็ได้ครับ
ค่ะ
คำต่อไปนะครับ tempat
Tempat
Ya tempat นะครับ แปลว่าสถานที่นะครับคำต่อไปนะครับ menarik
Menarik
นะฮะ menarik อันนี้แปลว่าสนใจหรือว่าน่าสนใจหรือว่าดึงดูดใจก็ได้นะครับ
ค่ะ
คำต่อไปนะครับ menara jam
Menara jam
นะ menara jam นะครับ แปลว่าหอนาฬิกานะครับ ซึ่งมาจากคำว่า menara ที่แปลว่าหอคอย ส่วนคำว่า jam ก็คือแปลว่านาฬิกาครับ พอเอามารวมกันก็ได้หอคอยนะครับ หรือหอนาฬิกานั่นเองครับ พูดอีกครั้งนะครับคุณส้ม
ค่ะ
Teluk Tahu Bandar Selatan Tempat Menarik Menara jam.
คำศัพท์ผ่านไปแล้วค่ะ เราไปช่วงต่อไปกันต่อเลยค่ะกับช่วง
Dengar dan amati.
ฟังและสังเกต เรียนรู้คำศัพท์กันไปแล้วนะคะ เรามาลองพูดเป็นประโยคกันบ้างดีกว่าค่ะอาจารย์วันนี้คุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะอาจารย์
ครับก็เมื่อกี้พูดไปแล้วว่าเป็นรัฐ
เประ
เประนะครับฉะนั้น
ใช่
เราก็จะพูดถึงสถานที่ที่หนึ่งก็คืออ่าวอินตันนะครับนะครับมาดูประโยคแรกกันเลยดีกว่านะครับ Adakah anda tahu di mana letak Teluk Intan? คุณส้มพูดตามครับ
ค่ะ
Adakah
Adakah
anda
anda
tahu
tahu
di mana
di mana
letak
letak
Teluk
Teluk
Intan?
Intan?
โอเค Adakah anda tahu di mana letak Teluk Intan นะครับ Adakah เป็นคำถามว่าใช่ไหมหรือไม่นะครับเพื่อให้ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
Adakah anda tahu เธอรู้ไหมนะครับ di mana นะครับแปลว่าอยู่ที่ไหนนะครับ letak นะครับที่ตั้งของหรือว่าตั้งนะครับก็อะไรตั้งล่ะก็คือ Teluk Intan นะครับ letak Teluk Intan นะครับก็มีความหมายว่าไอ้อ่าวอินตันเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหน
ค่ะ
นะครับประโยคต่อไปเลย
ค่ะเดี๋ยวส้มขอตอบบ้างดีกว่าว่า
ครับ
อ่าวอินตันเนี่ยตั้งอยู่ที่เมืองเตอโลอินตันทางใต้ของรัฐเประอันนี้ต้องตอบว่าไงดีคะอาจารย์ยาวหน่อยเนาะ
ได้เลยครับ ได้ครับไม่มีปัญหาครับ
ค่ะ
ยาวๆเราก็ฝึกตามผมแล้วก็ตามคุณส้มไปพร้อมๆกัน
ค่ะ
ประโยคนี้สามารถพูดเป็นภาษามลายูว่า Teluk Intan terletak di Bandar Teluk Intan di selatan Perak โอเคนะครับคุณส้มพูดตามผมนะครับ
ค่ะ
Teluk
Teluk
Intan
Intan
terletak
terletak
di
di
Bandar
Bandar
Teluk Intan
Teluk Intan
di selatan
di selatan
Perak
Perak.
นะครับ Teluk Intan terletak di Bandar Teluk Intan di selatan Perak นะครับความหมายก็คือไอ้ Teluk Intan หรืออ่าวอินตันเนี่ยนะครับ terletak นะครับแปลว่าตั้งอยู่นะครับหรือว่าตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ค่ะ
Bandar Bandar แปลว่าเมืองฉะนั้นตั้งอยู่ที่เมือง Teluk Intan ตั้งอยู่ในเมืองที่มีชื่อว่าอ่าวอินตันนี่แหละครับ Bandar Teluk Intan di selatan Perak นะ selatan แปลว่าภาคใต้นะฮะหรือทิศใต้ฉะนั้น di selatan Perak จึงมีความหมายว่าทางทิศใต้หรือทางภาคใต้หรือทางตอนใต้ของรัฐเประนั่นเองครับ
ค่ะ เป็นเด็กช่างถามค่ะ ขอถามต่อค่ะว่าที่นั่นเนี่ยมีสถานที่อะไรที่น่าสนใจคะอาจารย์
ได้เลยครับ ครับโอเค ในภาษามาเลเซียสามารถพูดได้ว่า Apa tempat yang menarik di sana?
อืม
โอเคคุณส้มพูดตามครับ
ค่ะ
Apa
Apa
tempat
tempat
yang
yang
menarik
menarik
di
di
sana? โอเคนะครับ
sana
Apa tempat yang menarik di sana นะครับ Apa เนี่ยแปลว่าอะไรนะครับ
อืม
tempat แปลว่าสถานที่ ฉะนั้น apa tempat ก็แปลว่าสถานที่อะไร หรือจะมีความหมายว่าที่ไหนก็ได้นะครับ ซึ่งเราจะมีอีกคำหนึ่งนะ แต่ว่ากรณีนี้เราจะใช้คำว่า apa tempat อะไรคือสถานที่ yang menarik yang แปลว่าที่ซึ่งนะครับ สถานที่ที่ซึ่งยังไง menarik นะฮะน่าสนใจ di sana ที่นั่นก็ถ้าไปเป็นภาษาไทยก็คือที่นั่นเนี่ยมันมีสถานที่อะไรน่าสนใจนั่นเองครับ
ค่ะ ตอบให้เลยค่ะอาจารย์ที่นั่นมีหอนาฬิกาเอนจนดงเตอโลอินตังและบาตูเบอร์เติงเกะและอื่นๆ
โอเค
พูดยังไงดีคะอาจารย์
ได้ครับไม่ยากครับ ดูเหมือนยาวแต่ไม่ยากครับเราพูดเป็นภาษามาเลเซียอย่างนี้นะครับ Di sana ada menara jam condong Teluk Intan, Batu Bertenggek dan lain-lainnya. โอเคคุณส้มพูดตามผมครับ
นะ ค่ะช้าๆนะคะอาจารย์
ได้เลยครับ Di
<laughs> Di
sana
sana
ada
ada
menara
menara
jam
jam
condong
Condong
Teluk
ขออีกที Condong
Condong
โอเค
นะฮะ
ค่ะแล้วอะไรต่อคะอาจารย์
Condong นะครับ Teluk
ค่ะ Teluk
Intan
Intan
Batu
Batu
Bertenggek
Bertenggek
dan
dan
lain-lainnya
lain-lain เนี่ย
dan lain-lainnya. โอเคนะครับ
ค่ะ
Di sana ที่นั่นนะครับ Di sana ที่นั่น ada มีอะไร Menara นะครับ Menara นี่หอคอยนะ Jam ก็คือนาฬิกา ถ้า Menara jam มันจะแปลว่าหอนาฬิกาแต่ถ้าเราตัด jam ออกเหลือ Menara Condong มันจะแปลว่าหอเอน แต่หอนี้มันเป็นหอนาฬิกาที่เอนเราจึงใช้คำว่า Menara Jam Condong นะครับแล้วก็ชื่อเมืองที่มันตั้งอยู่ก็คือเตโลอินตันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ Batu Bertenggek นะ Batu Bertenggek นะครับเป็นอีกที่หนึ่งที่นักท่องเที่ยวมักจะไปชมกันนะครับเป็นหินที่มันถูกติดตั้งไว้ตรงนั้นนะหินที่มันแบบไม่สามารถเคลื่อนย้ายไปที่ไหนได้แหละนะครับ
อืม
Batu Bertenggek นะครับแล้วก็
ค่ะ
dan ที่แปลว่าและนะครับ lain-lainnya นะครับแปลว่าอื่นๆอีกมากมายโอเคนะครับ
อืม อืมค่ะสุดท้ายค่ะส้มอยากจะบอกว่าขอบคุณมากสำหรับคำแนะนำของคุณพูดยังไงดีคะ
โอเคนะครับประโยคนี้ต้องท่องไว้ให้ได้เลยนะครับ
ต้องมี
ถูกต้องนะครับพูดว่า
ค่ะ
Terima kasih banyak atas condongan anda นะครับ
อืม
คุณส้มพูดตามครับ
ค่ะ
Terima
Terima
kasih
kasih
banyak
banyak
atas Cadangan
Cadangan
anda
anda
นะครับ Terima kasih banyak atas cadangan anda นะครับ Terima kasih แปลว่าขอบคุณนะครับพอใส่
ค่ะ ค่ะ
banyak ซึ่งแปลว่ามากเนี่ย Terima kasih banyak แปลว่าขอบคุณมากๆเลยนะครับและพอเราเติมคำว่า atas cadangan atas แปลว่าบนนะครับส่วน cadangan มันแปลว่าคำแนะนำ atas cadangan นะครับในภาษามลายูเนี่ยนะครับมันอาจจะแปลว่าขอขอบคุณมากๆเลยนะบนคำแนะนำแต่ว่าในความหมายภาษาไทยก็ขอขอบคุณมากๆเลยสำหรับคำแนะนำ anda ที่แปลว่าคุณนะครับเอาไปฝึกฝนกันนะครับประโยคนี้ครับเราก็มาทบทวนในประโยคกันอีกครั้งตามผมนะครับ
ใช่เลย
Adakah anda tahu di mana letak Teluk Intan? Teluk Intan terletak di Bandar Teluk Intan di selatan Perak. Apa tempat yang menarik di sana? Di sana ada menara jam condong Teluk Intan, batu bertenggek dan lain-lainnya. Terima kasih banyak atas cadangan anda.
คำศัพท์แล้วก็ประโยคผ่านไปแล้วนะคะมาเลยค่ะมาฝึกพูดคุยกันบ้างดีกว่าค่ะอาจารย์ไปเลย
Adakah anda tahu di mana letak Teluk Intan? Apa tempat yang menarik di sana? Terima kasih banyak atas cadangan anda. ครับเราก็มาทบทวนในประโยคกันอีกครั้งตามผมนะครับ Adakah anda tahu di mana letak Teluk Intan? Apa tempat yang menarik di sana?
Terima kasih banyak atas cadangan anda.
วันนี้ค่ะส้มอยากไปแลนด์มาร์คเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศมาเลเซียค่ะอาจารย์
งั้นไปกันเลยครับ จัดให้ครับกับช่วง Melancong
ท่องเที่ยว
วันนี้จะชวนพากันไปที่หอคอยอลอสตา หอคอยนี้เป็นหอคอยที่มีไว้สำหรับการสื่อสาร ที่ว้าวก็คือมีความสูงถึง 165.5 เมตร ที่ว้าวก็คือมีความสูงถึง 165.5 เมตร และที่นี่ไม่ได้มีไว้เพื่อการโทรคมนาคมเท่านั้น แต่ยังใช้ดูเดือนดูดาว เพื่อดูวันเริ่มต้นของเดือนมุสลิม เช่น วันรอมฎอนด้วย ภายในอาคารยังมีบรรยากาศเป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่ให้นักเช็คอิน แวะมาเยี่ยมชมกันด้วย ด้านในมีร้านอาหาร ร้านขายของที่ระลึก ใครที่แวะไปสถานที่โดยรอบ ก็บอกเลยว่าจะได้เห็นหอคอยแห่งนี้แต่ไกลเลย เพราะว่าสูงมาก
โอ้โห สูงมากเลยค่ะอาจารย์ ได้ไปเที่ยวด้วยนะคะ แล้วก็สนุกมากขอบคุณที่พาไปนะคะ ขอบคุณอาจารย์โรเซฟด้วยค่ะ
ครับยินดีครับ เห็นไหมครับ สถานที่ท่องเที่ยวในประเทศมาเลเซียเนี่ยมีหลายที่ที่เราอาจจะไม่รู้และไม่เคยไปใช่ไหมครับ ฉะนั้นอย่าลืมติดตามรายการของเรานะครับ ในแต่ละตอนเราจะมีที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ มานำเสนอมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จัก และที่สำคัญครับ ได้เรียนรู้ประโยคภาษามาเลเซียง่ายๆ ที่สามารถนำไปใช้จริงได้ครับ
ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังค่ะ ได้ที่ www.etvthai.tv นะคะ แล้วก็สามารถติดตามข่าวสารทางโซเชียลมีเดียทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้ากลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ